หาของที่ไม่ต้องมีในบ้าน
โคตรความทรงจำของปอยเลยเนี่ย
แล้วมึงไปยก อันนี้
เฮ้ย อะไรอ่ะ
มันออกอากาศได้ใช่ไหมอันนี้
สุดยอดครับพี่น้องป .สี่ กลับมาแล้วครับผม
เย้
วันนี้เนี่ยเนื่องจากเราอยู่บ้านกันมานาน แล้วจิ๋วเนี่ยก็มีความเคลือบแคลงใจมาก
อืม
ว่าของหลาย ๆ ชิ้นในบ้านเนี่ยจะมีไปทำไม
ไม่รู้มีไว้เพื่ออะไร
ไม่รู้มีไว้เพื่ออะไร
แล้วมันเป็นของใครของมึงหรือเปล่า
เดี๋ยวก็รู้ว่าของใคร
ได้
วันนี้ก็เลยเป็นที่มาของกติกาของเรา นั่นก็คือการที่เราแต่ละคนเนี่ยจะไปหาของที่ไม่รู้ว่าจะมีไว้ในบ้านทำไม
ใช่ เดี๋ยวพอของมาใช่ไหม แล้วก็ present ของตัวเองก่อนว่าทำไมคิดว่าสิ่งเนี้ยไม่ต้องมีในบ้านก็ได้แล้วก็มาโหวตกันว่าควรจะมีหรือ
อ่า present อ่า
แล้วถ้ามันโหวตว่าไม่ควรมีก็เอาไปทิ้ง
ไม่ควร ไม่กล้าทิ้งเพราะว่าแม่แม่ไม่อยู่
อ่ะเราเลือกชิ้นนี้
โอเค ไปเริ่มแล้วระหว่างนี้เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวไอ้ก็จะไปทำเร็วๆแบบ เดี๋ยวเขาไปทำเอง
เราจะเอาอะไรดี ทุกอย่างก็ดูจำเป็นหมดนะ อืม นี่แหละของเรา
อันนี้ดีกว่า
อะไรวะเนี่ย อันนี้กล่องอะไรเนี่ย โอ้ยเจอเลยอันนี้กล่องบอย
อืมอะไรดีอ่ะ กูไม่น่าคิดคอนเทนต์นี้ออกมาเลย ต่อไอ้ออก
น้อยออกอ่ะปอยก่อน
อ่าบอย
หนึ่งสองสามนี่
อะไรอ่ะ
บัตรรอดอของกอฟ
ใช่เหรอ
เออ
ทำไมไม่เคยเห็นเลย
เออแล้วเหลืองก้นเหลืองเลย
ไม่เหมือนก้อเลย
เอ๊ะข้างหลังเป็นสีขาวนะตอนแรก
ทำไมถึงคิดว่าสิ่งนี้ไม่ต้องมีอยู่ในบ้านก็ได้
เออมันตลกดีก็เลย ว่า
กูนึกว่ากูตายไปแล้ว ก็เลยเอาของกูไปทิ้ง
หน้ากอเหมือนแบบ เอฟ โฟร์ อ่ะที่จะถ่ายโปสเตอร์อะ
นี่คือเป็นการถ่ายรูป inner ข้างในก็คือกูไม่อยากทำเหี้ยอะไรทั้งสิ้นที่เกี่ยวกับรอดอ ก็เลยหน้าออกมาเป็นแบบ
อ่ะโหวตคิดว่าสิ่งนี้ต้องมีในบ้านไหมเดี๋ยว
ไอ้ถ้าถ้าต้องมียกมือหนึ่งสองสาม
คืออยากให้
หาของที่ไม่ต้องมีในบ้าน
อยากให้ลูกเวทดูเลย
ตอนแรกน้องวายอ่ะจะยกเพราะว่าคิดว่าเออก็เก็บไว้เป็นของที่ระลึก แต่ว่าก็คิดไปคิดมากูก็ไม่เคยเห็นมันมาตั้งแต่กูเกิดจนทุกวันนี้กูก็ยังมีชีวิตอยู่ได้
มันต้องมันต้องเก็บเอาไว้สิมันแบบของเก่า
อ่ะ เออเจ๊ก็คิดว่าควรจะเก็บไว้
คำถามคือแล้วทำไมมึงไม่เก็บ
แล้วแล้วทุกอย่างกูต้องรู้หมดแล้วว่าอันนี้ว่างอยู่ตรงนี้
อ่ะของสิ่งนี้
ไม่ต้องทิ้ง
ไม่ต้องทิ้ง น้อยออกอ่ะเจ็บบาป
นี่ มันคือสิ่งนี้ เหมือนเหมือนเกลือฮิมาลัย
หินของปอยเองตอนที่ปอยขายของขายเคสอยู่อ่ะปอยก็เอาเนี่ยไปตกแต่งเวลาไปเปิดบูธ
หิน อ๋อ
ซึ่งการขายเคสทุกวันนี้
ก็ไม่ได้ขาย
ปิดไปแล้ว
อันนี้ก็เลยต้อง
เอามาประกวด
อ่าเอามาประกอบ
ว่าต้องมีในบ้านไหม
เพราะว่าตอนไปหาก็รู้สึกว่าอะไรอ่ะ
เนี่ย
มีไว้ทำไมวะ
ปอยมีอะไรจะโต้แย้งไหมว่าทำไมมันต้องเก็บ
วนเลย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอเค อ่ะทิ้งโอเค
ก็ก็โหวตเก็บก็โหวตเก็บ
จะบวชเก็บไว้ทำหาย
ของก็ก็คือสิ่งนี้ครับ
ไปคุยกับแม่มึงนะ
ที่สำคัญมันไม่มีแล้ว วันหนึ่งนั่งทำงานอยู่มาม่าเดินออกมาจากครัวตะโกนเสียงดัง
อืม โกรธ
ห้ามใครกินไอ้นี่ทีละสามเม็ดแล้วกินน้ำนะ ไปแล้วใครกินออกมา มาก็ อืมห้าม
สรุปก็คือกินอยู่คนเดียว
กินอยู่คนเดียว
อ่ะโอเคโหวตสิ่งนี้
หนึ่งสองสาม
โอเค
โอเค
ไปอยู่กับก้อนหิน
เอกฉันท์ อันนี้แหละทิ้ง
อ่ะสุดท้ายน้องวาย
เออ
น้องวายขอเลือกกรรไกรที่ตัดอะไรไม่ได้เลยสักอย่างเดียว อ่ะนี่ขาดไหม
ไม่กิน
ไหนลองกระดาษนี่ไม่มีกระดาษเลยเหรอ
อ่ะ เอ้าขาด
อ๋อ โอเค What
มันเป็นกรรไกรตัดกระดาษ
เออ
ใครว่าควรจะเก็บไว้ยกมือหนึ่งสองสาม ไปอยู่กับรูปรอดอกูเอารอบสอง
อันนี้คือเตาอบขนม มันก็จะมีแบบสองสามอย่างที่รู้สึกว่า อันนี้อ่ะต้องไหม ก็คือสิ่งนี้ มันน่าจะเป็นอะไรอบแห้งสักอย่างหนึ่ง
อันนี้คือ นี่มันใช้ไม่ได้แล้วนี่ เก่ามากแล้วอะ
ตรงนี้ก็ของตกแต่งอืม รูปจะปาม โอ้ยากจัง อืมอืม
น้อยออก
น้อย
น้อย
ออกจิ๋วคนแรก
อ่ะน้องวายคนแรกเขินจังสิ่งคันของน้องวายคืออันนี้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไปอ่ะ
มันออกอากาศได้ใช่ไหมอันนี้
มันไม่มันไม่ใช่กัญชา
อ๋อ เค
มึงถามมายังไม่ได้สุดท้ายกัญชา
แล้วว่าเดินมา
<laughs>
ใช่ไหมเตยเวลาทำขนมมาแล้วมันต้องเก็บของในเตาอบนิสัยมาก็คือทุกอย่างก็คือจะถูกยัดไว้ในเตาอบให้มันดูเรียบร้อยแล้วมันก็มีอย่างหนึ่งที่มันต้องหยิบข้าวหยิบออกอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งเลยมันคืออันนี้
เออ อืมอืม
มันอยู่มาประมาณหนึ่งปีแล้วไม่รู้ว่าไว้ทำอะไร
ไว้ชงหรือเปล่า
อันนึงไว้ชงอันนึงไว้ใช้
เออชาเปล่า
เอาหมดเลยน้องวันรู้สึกว่ามันไม่จำเป็น
หนึ่งสองสาม
สองสาม
โอเค
โอเค
ไปกับแตงโมนะ
อ่ะปอย
ของบอยคืออันนี้
กล่องเปล่า
เอ้ยอันนี้ของเจ๊ ตอนนั้นน่ะจะไปที่ที่หนึ่งแล้วเจ๊จะใช้คอมแล้วไม่มีปลั๊กสามตาเดี๋ยวเจ๊ก็เลยไปซื้อปลั๊กสามตาเจ๊ก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็เลยเก็บอันนี้ไว้
อ๋อ เออ อ่าเป็นประกันเป็นประกัน
เป็น แต่เขาบอกว่ารับประกันสองปีก็ต้องเก็บสองปี
<laughs> โอเคอ่ะใครว่าต้องเก็บยกมือ
หรอ อ่ะ
หนึ่งสองสาม
เพราะเขารับประกันสองปี
โอเคไป
อ่ะคนถัดมา
อ่ะ
ของเจ๊คือ
เกมบอย
เกม เกมบอยที่ใช้ไม่ได้แล้วแล้วมันก็
จริงเหรอใช้ไม่ได้แล้วเหรอ
เก่ามากแล้ว
เท่อยู่นะ
มันพังแล้วมันใช้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวจนตรงนี้มันละลายแล้วอ่ะเนี่ยเดี๋ยว
เกมแล้ว
เอ้ยกัมมี่กัมมี่
มันยืดแล้ว
เจ๊ก็คิดว่าไม่ต้องแล้ว
ไม่ขี้มูกเจ๊ป่าเมื่อกี้
เพิ่งแปะไว้เมื่อกี้
จะมาเพิ่งแปะ
นี่รู้ไหมเท่าไหร่ตอนซื้อมา
เป็นหมื่นหลักหมื่นปะ
พอรู้ไหมเท่าไหร่ ห้าพัน
โอ้สมัยนั้น
หรอ
เออโคตรแพง
ก็แพงนะ
กี่ปีแล้วเครื่องนี้
อ่ะ น่าจะประมาณป สี่
ใครว่าควรเก็บไว้ยกมือหนึ่งสองสาม
ลังเลยยกไว้ครับให้เวลาอีกสามวิ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอเคเอาเสมออย่างนี้จะทำยังไง
อ้า วปอย
ต่อยกันไหมต่อยกันไหม
มีน้ำ
ก็คิดว่าควรเก็บเอาไว้เพราะว่ามันเป็นของในวัยเด็ก
มันเหมือนมีแบบว่าเป็นความทรงจำอะไรอย่างงี้เนาะ
เออ
เออโคตรความทรงจำของปอยเลยอันนี้
เออ เออแล้วมึงไปยกมึงนี่มัน
อ่ะยกยก
ทรยศกับความทรงจำ
เจ้าไปเจอที่ไหน
เจอในตู้เจไม่เคยเล่น
เนาะ
เจไม่มีความผูกพันอะไรกับมัน
อ่ะโอเคให้น้องจินโหวตไหมหรือว่าอะไรหรือปล่อย
อ่าโหวตใหม่หลังจากหลังจากได้ฟังเหตุผล
มาบอยโหวตอาโหวต
โอเค
ของฝั่งอีกฝั่ง
โอเค
เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่าเหมือนแบบโหวตไปแล้วแล้วก็มามติกันใหม่แล้วก็โหวตอี
หนึ่งละ
เรียกว่าประเทศไทย
กรอบเลย
อ่ะ
อ่า
อ่าโหวต
รีโหวตแล้วกันรีโหวต
หนึ่งสองสาม
สองสาม โอเคเชิญ
เอาเจ๊ปามไปทิ้งแทน
เย้ อ่ะ
อ่ะก็ ขวดน้ำที่น่าจะกอนะตั้งแต่ประมาณสองเดือนที่แล้ว
ไม่ ของปอย
ปอยปะ
ของบอยเหรอ
เออตอนนี้ปอย มากับดีม
ก็คือสามเดือนคือถ้าเกิดเอากล้องจุลทรรศน์มาส่องน้ำเนี่ยเรียกว่าเห็นเป็นพญานาค แบคทีเรียที่อยู่ในเนี้ยซึ่งมันก็วางอยู่ในห้องไว้อย่างนั้นอยู่ตรงหัวเตียงไอ้จิ๋วรอวันหนึ่งที่ไอ้จิ๋วจะเผลอกิน
เคยแล้วเคยเปิดขึ้นมาแล้วก็เอ้ยเหมือนนานแล้วนะ ก็หมุนกลับเข้าไปแล้วก็ไว้ที่เดิม
อ่ะต้องมีไหมใครคิดว่าเก็บยกมือ
หนึ่งสอง
สาม
โอเค
อ่ะรอบสุดท้าย
อันนี้เป็นรูปหม่าม้าถ้าใครไม่เคยเห็นอันนี้คือแม่ของหม่าม้าอาม่าอันนี้เป็นรูปปอยกอแล้วก็ต้องติน ตอนน้องตินยังเด็ก อันนี้หรือเปล่านะ
คือมึงไม่ต้องมาลอกเรียนกู
นี่ได้แล้ว
นี่ อันนี้แหละไม่น่าจะได้ใช้งานและของใครวะ
ดูไม่มีอะไรที่จำเป็นจะต้องทิ้งเลย เอ๊ะสิ่งนี้ดูน่าสนใจ มีหลายอย่างอยู่ในนี้โอเคเลือกอันนี้แล้วกัน น้อย
ออก
อ่ะปอย
ปอยคนแรก
ของปอยคือสิ่งนี้แล้วก็ปอยต้องการจะทิ้งมันมานานมากแต่ว่ามันมาไม่ยอม นี่
ของใคร
ไม่มีของใครของใครก็ไม่รู้อยู่ดีมันก็มาอยู่ในบ้านเรา
แล้วเอ็นมันไปไหนอ่ะ
มันขาดแล้วไงปอยตัดทิ้ง
ทำไมตอนที่ทิ้งไม่ทิ้งทั้งอันไปเลยแล้วตัดเอ็นทิ้งไปทำไม
ไม่รู้
เพราะว่าควรควรเก็บเอาไว้
เพราะ
เพราะว่าสมมุติเราต่อยมวยมันจำเป็น
ตอนต่อยก็ถอยออก
หรือว่าเวลาเราแบบเอ้ยอยากดูเทเลทับบี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถ
ลาลา
อ่า
อ่ะโหวตเก็บ
ยกมือ
หนึ่งสองสาม
ทำไมอ่ะ
น้องบอกว่าบางทีมันเอาไว้เขี่ยอะไรได้ ของมันแบบตกไปในที่สกปรกเนี่ยมันเขี่ยได้
แล้วถ้าเขี่ยแล้วมันอย่างนี้อ่ะ
อ๋อก็รู้แล้วเก็บไว้ทำไม จิ๋วจิ๋วไปตลาดกัน
สองต่อสองทำไง
ก็คิดว่าทำไมถึงเก็บ
กูกูหลายเหตุผลเลยนะ
ก็เหตุผลที่มึงพูดมามันมีแต่สมควรทิ้งไง
ไม่ที่ก็คิดว่าเก็บเอาไว้ก็คือถ้าเราเอาไปขึงเน็ตอย่างเงี้ยเราก็ไม่ใช่ทีมชาติมันก็ยังตีได้
อ่ะทำไงอ่ะ
ให้น้องตินตัดสิน
นันตินว่ามันควรเก็บหรือควรทิ้ง
เก็บ
เก็บ
ทำไมอ่ะ
เพราะอะไร
ยังเล่นได้อยู่
เอามาไปเล่น เล่นโชว์อยากรู้
อ๋อรู้แล้วไว้เล่นไปนี้ไม่เอา คนต่อไป
เฮ้ยก็รู้แล้วอีกอย่างหนึ่งไว้ทำอะไรเผื่อเราแบบอ่านหนังสือแล้วเราอยากจะวงตรงไหนที่เราจำได้อยากให้จำได้แล้วก็วางแล้วก็
ได้หนังสือเล่มเท่านี้
โอเค
อ่า
ก่อนน้องไปน้องไปไปหาบนห้องนอนมามันคือสิ่งนี้
ของเจ๊ คือตอนนั้นน่ะอยู่หอแล้วมันก็มีของที่แบบเพื่อนเราให้อันนี้คือเพื่อนให้
กุหลาบ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เอาไว้ใส่แขนนะ
ไม่ทำเลย
เออ
อนันตปัจชยเยนะปฏิเทเท
อันนี้ก็ใช้ได้
ใช้ทำอะไร
อันนี้สมมุติแบบเราไม่อยากให้ใครรู้ใช่ไหมว่าเรานอนอยู่เราก็แบบ สวัสดีครับ อ่าโอเค
โอเคใครว่าเก็บหนึ่งสองสาม
เอา <laughs> เอาไป
เก็บใช่ไหมโอเคเพราะอะไรถึงเก็บ
มันก็เป็นความทรงจำว่าสมัยก่อนแล้วก็มีอะไรอย่างนี้นะ
อ่ะอันนี้ใครซื้อให้เนมอันนี้เก็บไว้แล้วกันอันนี้เก็บเพราะเนมให้
เอออ่าอันนี้สรุปทิ้ง
ทิ้ง
โอเค
โอเค
เออ
ของกอไม่รู้จะหาอะไรแล้วกอก็เดินหารอบบ้านก็เซ็งก็เลยก้มหน้าเอามือล้วงกระเป๋าเดินเข้ามาด้วยความเศร้าแล้วก็พอล้วงกระเป๋าปุ๊บก็ได้เจอกัน
อืม อืม
ได้เจอกับหน้ากากอนามัยอันนี้
นานหรือยัง
ไม่รู้เดี๋ยวรู้แค่ว่ามันอยู่ในกระเป๋าซึ่งมันก็ผ่านการซักมาแล้ว
ของใคร ของกอ
คงจะไม่ของข้างบ้านหรอก
ต้องโหวตแม่นี่
ต้องโหวตใครว่าคนเก็บยกมือหนึ่งสองสาม
โอเค
โอเค bye bye อ่ะ
ต่อไปของเจ๊
อ่ะ
คือ อันนี้
<laughs>
เฮ้ยอันนี้ต้องเก็บ
น้องวายจะบอกให้น้องวายบอกเหตุผลเลยไหมว่าทำไมหรือว่าให้โหวตก่อนแล้วน้องวายค่อยบอก
อ่าโอเค
เออโหวตก่อน
เหตุผลว่าต้องเก็บ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อะไรนะ
เก็บเหรอ
เก็บ
อ๋อโอเค
เก็บ
ข้อที่สิบสองข้อสุดท้ายลงเรื่องที่ทำมาตั้งแต่ข้อหนึ่ง
อ่าอ่าต่อต่อต่อ
เหตุผลที่น้องวายจะบอกว่าต้องเก็บนะแล้วทุกคนจะกลับมาโหวตเก็บนี่คือของที่น้องวายซื้อด้วยเงินตัวเองเป็นครั้งแรกในชีวิตเพราะน้องวายไปประกวดร้องเพลงมา
ทิ้ง ทิ้งอยู่ดิ
มาบอกว่าเออไม่ต้องทิ้งก็เก็บไว้มาเขาก็คงภาคภูมิใจในใน
อ๋อซื้อซื้อตอนอายุเท่าไหร่
เออ
เก้าขวบ
อ๋อ
โอ้เมื่อกี้ฟังท่อนเมื่อกี้ก็เกือบร้องไห้
เพราะอะไร
เห็นเห็นหน้าก็ไหมหน้าก็อยู่เยอะ
ขาว
อ่าน้องตินเก็บหรือทิ้ง
เก็บ
เห็นไหม
เพราะอะไร
มันเป็นความทรงจำ
โอ้โห
เออเห็นไหมว่าตินเกือบจะร้องไห้
มันไม่ใช่ดูมันเล่นเกมอยู่
ว่าระหว่างที่นั่งดูกล้องก็ต้องทำภารกิจไปด้วย
อ่ะโอเคสิ่งนี้เก็บ
จริงๆมีอีกอันหนึ่งอยากแบบอยาก
เอาเอา
อยาก
อ่าอ่า
มาเลยเอามามา
คืออะไรอ่ะสุดท้ายอ่ะ แล้วทำไมถึงไม่ทิ้งอ่ะเหตุผลคืออะไร
ถามพ่อมึงเหรอ
ป้าป้าป้าบอกเหตุผลมาหน่อยว่าทำไมกล่องทีวีอันนี้ถึงต้องเก็บไว้
ออกมาคือ
แล้วเกี่ยวอะไรกับการที่ต้องเก็บ
ก็เขาจะเก็บไว้เขาซื้อ
อ๋อต้องถามป้าได้กัน
ฮัลโหลค่ะ คุณสิริพรคะ ตอนนี้โทรจากรายการพี่น้องป .สี่ นะคะ
ว่าไง นอนอยู่
คุณสิริพรคะ กล่องทีวี หกสิบห้า นิ้ว แอล จี อันนี้ทำไมเราไม่ทิ้งเหรอคะ
จะทิ้งอะไรไม่รู้จะทิ้งไหนมันใหญ่เกินไป
หาที่ทิ้งไม่ได้
อ่าโอเค
เก็บหรือทิ้งจะเก็บยกมือหนึ่งสองสาม
โอเคทิ้ง
อันนี้ทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆก็เอาสามารถไปเอาไปเล่นที่บ้านได้ของบางบางชิ้นเนี่ยถ้าเราพิจารณามาดีๆ มันก็อาจจะมีคุณค่า แต่ถ้าพิจารณาลงไปอีก อาจจะพบว่าทำไมกูไม่ทิ้งมัน กูจะเก็บมันไว้ทำไมนะเพื่อบ้านที่โล่งขึ้น ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นสุขภาพแข็งแรงนี่คลิปเราประโยชน์เยอะมากเลยนะ ไปถึงสุขภาพแข็งแรงแล้วทำงานได้ทุกวันร่ำรวยพอรวยทุกคนประเทศชาติเจริญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เสมอไป
โอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถ
กดไลค์
กีฬาเลิศ
พอแล้ว
ก็สามารถ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะคะ
ไปแชร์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